ทีมงานเฉพาะ Lifestyleสงขลาครับวันนี้เราลงพื้นที่อีกจุดนึงครับไปที่สวนสัตว์สงขลาครับไปติดตามเรื่องราวจากผลกระทบของฝนที่ตกครับไม่ใช่คนเท่านั้นแหละครับที่เดือดร้อนสัตว์ก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยครับในช่วงหน้าฝนนะครับเพื่อป้องกันสัตว์ป่วยครับฟ้าฝนเนี่ยไม่เฉพาะคนครับที่เดือดร้อนสัตว์ก็ต้องดูแลกันอย่างดีด้วยครับนี่ครับมีต้นไม้ล้มด้วยครับทางขึ้นสวนสัตว์ไปดูกันครับว่าทางสวนสัตว์สงขลาจะมีวิธีการดูแลสัตว์ยังไงครับในช่วงฤดูฝนครับนี่ครับเป็นพวกเก้งกวางครับในคอกเลี้ยงเก้งกวางครับที่เราเอามาให้ดูกันครับ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ครับต้องดูแลสัตว์อย่างใกล้ชิดแล้วครับนี่เป็นการนำผ้ายางไหมครับผ้ายางนะครับเพื่อไป ทำเป็นหลังคากันฝนให้กับพวกเก้งพวกกวางครับ ใช้ในการหลบฝนช่วงนี้ไปก่อนนะครับ ตากฝนนานๆเนี่ยครับไม่ดีครับสัตว์ก็ อันตรายด้วยครับ เสี่ยงที่จะล้มป่วยครับ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ทำงานหนักหน่อยครับช่วงนี้ครับ ต้อง ทำเป็นซุ้มกันฝนให้พวกเก้งพวกกวางครับได้หลบฝนครับในช่วงที่ฝนตกลงมาครับ สถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจครับนี่ครับแบบนี้ครับ ทำเป็นที่หลบฝนชั่วคราวครับให้มันได้พักให้มันได้หลบฝนครับ ไม่ต้องถูกฝนมากเกินไปครับ ใช้เชือก ผูกแล้วก็โยงกับรั้ว ลูกกรงนั่นแหละครับ ทำงานกันท่ามกลางสายฝนครับ คนก็เปียกสัตว์ก็เปียกครับไม่เป็นไรครับเอาให้สัตว์ปลอดภัยไว้ก่อนครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ได้ครับแบบนี้ก็โอเคครับช่วยกันฟ้ากันฝนได้ครับ นี่ก็อีกจุดหนึ่งครับทำหลายจุดนะครับไม่ใช่จุดเดียวครับเพื่อให้มีมุมหลบฝนได้ทั่วถึงครับ ตอนนี้สภาพอากาศ ปีนี้ครับปลายปีนี้ครับฝนเจอฝนเต็มๆเลยครับอ่าดูดูครับนี่ครับเสร็จแล้วก็เข้ามาหลบฝนแบบนี้ครับน่ารักครับใช้ได้เลยครับ เรียบร้อยอ๋อนี่ครับดูครับดูครับเนี่ยได้ผลจริงๆครับเข้ามาหลบฝนแบบนี้ครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเข้ามาหลบฝนปั๊บเลยครับยังกระรู้แล้วครับยังกระคอยเลยครับนี่ครับยังสู้ครับยังสู้ครับผู้ในการสวนสัตว์สงขลาครับยังสู้ครับ ทำได้ครับ ชุ่มฉ่ำเลยครับในสวนสัตว์ครับ ฝนตกลงมาไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าหนักมากเนี่ยก็ต้องดูแลกันหน่อยครับ ส่วนนี้ก็เอาฟางมาให้กับพวกสิงโตนะครับได้ อบอุ่นครับได้นอนได้อะไรบนฟางเนี่ย อบอุ่นครับ อากาศ เย็นๆหนาวๆตอนกลางคืนตอนฝนตกครับได้นอนบนฟางแบบนี้ครับอุ่นครับไม่เฉพาะคนนะครับที่ต้องการความอบอุ่นสัตว์ครับสิงโตก็เหมือนกันครับดูครับนั่นครับอยู่ข้างหลังนั่นเลยครับสิงโตพวกสิงโตครับ จากนี้สุดท้ายก็เอามาเป็นทำเป็นเบาะรองพื้นให้มันเลยครับ ให้มันได้อุ่นครับอ่ามาแล้วครับนี่ครับ <laughs> อ้าวแม่ทั้งกินไม่ใช่ของกินนะครับนั่นครับ เอากลับกลายเป็นว่า มากินซะงั้นครับขึ้นไปแล้วครับ ก็โอเคครับของแปลกของใหม่ครับยังไม่รู้ครับกินบ้างอะไรบ้างเล่นบ้างครับธรรมดาครับกลางคืนก็ได้นอนกันครับ เพื่อ คลายความหนาวครับ มันก็จะเล่นมันก็จะซนแบบนี้ครับเจอของใหม่ครับยังไม่รู้เลยครับแท้ๆเล็มๆนึกว่าหญ้า ก็โอเคโอเคนะครับเท้าอะไรก็อุ่นครับเหยียบบนฟางเลยแค่ นี่ครับมาเล่นกันสนุกเลยครับ สนุกเลยครับได้ของเล่นใหม่ครับเป็นฟางครับนอกเออ นอกจากจะคลายหนาวกันแล้วครับได้เล่นครับได้คาบไปมาแหม่กระจายเต็มเลยครับไม่ต้องไปเขี่ยไม่ต้องไปปูอะไรแล้วครับเจ้าสิงโตพวกนี้ครับกระจายเลยครับ มาดูงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันมั่งครับงูก็หนาวนะครับ ทำยังไงครับเอาขี้เลื่อยนี่แหละครับมารองพื้นครับ ให้กับงูได้เลื้อยครับ อันนี้ใครครับเมียใครหรือเปล่าครับหรือว่าตัวอะไรครับเนี่ย ไม่แน่ใจครับ เอาขี้เลื่อยครับนี่ครับขี้เลื่อยครับเอามามีหลายชนิดนะครับตัวนี้นู่นงูครับงูครับงูครับเห็นแล้วครับเห็นหัวไหมครับพงกครับโมครับ อันนี้ก็เป็นไฟที่มาส่องสว่างเพื่อให้เกิดความอบอุ่นนะครับ นี่งูเหลือมครับ งูเหลือมครับเอาขี้เลื่อยมาปูครับส่วนนี้ไฮไลท์ทีเด็ดแล้วครับพระเอกของเราครับลิง ชิมแปนซีครับเจ้าจ้อนครับเอาอะไรให้มันครับกระสอบป่านครับโยนไปให้เลยครับ ให้มันห่มไม่มันห่อตัวครับเจ้าจ้อนชิมแปนซีพระเอกของเราครับ ได้กระสอบป่านเลยครับพาไปแล้วครับเดินไปแล้วใช้ได้นะครับให้มันห่มให้มัน ห่อตัวช่วยคลายหนาวครับในช่วงที่ฝนตกหนักแสนรู้จริงๆครับลิงครับ จะทำยังไงดีเนี่ย อ่ะดูมันครับใส่เลยครับ แย่ขาลงไปเลยครับใส่เลยครับนุ่งเลยครับ แย่ขาลงไปครับทั้งสองข้างไหมครับ นี่ดูครับว่ามันจะทำยังไง น่ารักจริงๆครับนี่ก็เป็นวิธีที่ช่วยสร้างความอบอุ่นให้กับสัตว์ในช่วงที่ฝนตกอากาศหนาวครับที่ทางสวนสัตว์สงขลาครับดูแลสัตว์ทุกชนิดอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ครับ